แล้วคุณพ่อคือว่าปล่อยไปเลยนะ ไม่ไม่ไม่เลี้ยงพ่อไม่ไหวพ่อไม่เลี้ยงพ่อไม่ชอบนะค่ะ แต่ว่าแกจะเป็นคนปากแข็ง แต่ตอนนี้คนที่บอกว่าหาบ้านใหม่ก็คือโดนตกไปแล้ว
เออ
ทาแป้งแทบจะนอนกอดกันเลย เห็นพ่อ กำลังทาแป้งให้น้องแล้วก็ทาแป้งให้ตัวเอง ก่อนหน้านี้คุณแม่อาบน้ำให้น้อง แล้วหนูอ่ะก็อุ้มน้องใช่ไหมคะ หนูก็หอมน้องเสร็จทำไมได้กลิ่นแป้งเด็กในตัวน้อง หนูก็เลยถามคุณแม่ว่า แม่ได้ทาแป้งให้น้องหรือเปล่า หรือว่าน้องเป็นแอบเล่นแป้งเหรอ แม่ก็เลยว่าไม่นะ ใครใครจะทาแป้งให้น้อง ไม่มีแม่แค่อาบน้ำอะไรเงี้ย พอพอวันต่อมาค่ะ หนูกลับมาจากทำงาน หนูหนูก็เลยขึ้นไปข้างบนห้อง พอลงมาปุ๊บ เห็นพ่อ กำลังทาแป้งให้น้องแล้วก็ทาแป้งให้ตัวเอง หนูก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเพื่อเพื่อจะบอกแม่ว่า ประมาณว่าเจอรู้สาเหตุแล้วนะว่าทำไมน้องถึงตัวหอมกลิ่นแป้งก็คือ พ่อเป็นคนทาให้ ก็คือตั้งใจจะส่งให้แม่ในไลน์แต่ว่าเห็นคลิปมันน่ารักดีก็เลยเอามาลง ติ๊กต็อก ค่ะ คือที่บ้านอ่ะเป็นเป็นเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วก็คือรักน้องหมาอยู่แล้ว มีชิวาว่าสี่ตัว แล้วก็มีโกลเด้นกับลาบราดอร์อีกหกตัวค่ะ
อืม โอ้
ที่บ้านจะจะจะเลี้ยงหมาตั้งแต่เด็กหนูจะคลุกคลีกับน้องหมาตั้งแต่เล็กจนโตว่าคุณพ่อกับคุณแม่รักรักสัตว์ค่ะ เป็นเป็นคนรักสัตว์ น้องชื่อเลโอนะคะ น้องน้องเลโออายุสองเดือนสิบวัน น้องเป็นเป็นลูกของโกลเด้นที่อยู่ในบ้านนะคะ ตอนแรกคุณพ่อก็คือไม่เลี้ยงเพราะว่ามันเยอะมาก ก็คือแบบเต็มบ้านแล้ว บอกว่าปล่อยเลยค่ะ หาบ้านใหม่ให้น้องเลย แต่ตอนนี้คนที่บอกว่าหาบ้านใหม่ก็คือโดนตกไปแล้ว
เออ
แล้วคุณพ่อคือว่าปล่อยไปเลยนะ ไม่ไม่ไม่เลี้ยงหาหาบ้านใหม่ดีๆให้น้องเลย เพราะว่าเราเราเยอะมากแล้วมันดื้อมากพ่อไม่ไหวพ่อไม่เลี้ยงพ่อไม่ชอบ
อ๋อ อ๋อคือคุณพ่อคุณพ่อไม่ใช่
แล้วหนูเห็นคลิป หนูเห็นตอนนี้ก็
คุณพ่อไม่ใช่คนรักหมาเหรอคะ
คือรักค่ะ แต่ว่าแกจะเป็นคนปากแข็ง เพราะว่าด้วยความที่น้องคือน้องเยอะแล้ว แล้วแกจะกลัวว่าเราเราทำงานด้วย กลัวว่าจะดูแลน้องไม่ทั่วถึงเนี่ยค่ะ ก็เลยว่าอยากอยากให้น้องได้ได้บ้านใหม่ที่เขาดูแล ได้ดี เพราะว่าบางทีเผื่อเผื่อมันเยอะแล้วแล้วเดี๋ยวเราดูแลน้องได้ไม่ดีพออย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แกก็เลย ด้วยความที่งั้นปล่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ปล่อยตอนนี้ก็อยู่ครบทุกตัว แต่น้องเลโอเนี่ย จะเป็นหลานรักหน่อย ตาจะเอาเข้ามาเล่นในบ้านบ่อยหน่อย
ก็คือน้องเลโอคือโตะคุณตาได้เยอะสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือทาแป้งแทบจะนอนกอดกันเลย จะแอบเอาไปค่ะ จะแอบเอาเข้าไปแต่ว่าหนูอ่ะเพราะว่าน้องเป็นเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะหนูกลัวว่าพอโตขึ้นปุ๊บเขาจะเหมือนด้วยความเคยชินหนูก็เลยแอบแอบดุแกหน่อยแกก็จะไว้หน้าห้อง น้องก็จะนอนหน้าห้องกับกับชิวาว่าซึ่งซึ่งเขาก็เล่นด้วยกันเขาก็มีพี่เลี้ยงเป็นพี่พี่ชิวาว่านี่แหละเขาก็เลยจะมีนิสัยแบบขี้อ้อนขี้อ้อน น้องเป็นหมาที่ติดคนแล้วก็เหมือนเหมือนเราอยู่ใกล้เขาเราได้ได้รับพลังงานบวกเยอะมากค่ะ เพราะว่าน้องจะเป็นเหมือนเหมือนจะรู้ เหมือนจะสัมผัสได้แบบรู้งานอะไรเงี้ย จะพูดว่ารู้งานไหมก็คือคุณยายอะค่ะ ป่วย คุณยายป่วยหนักแล้ว แล้วพอพาน้องไปจากที่แบบดื้ออย่างเงี้ยค่ะ น้องก็นอนให้คุณยายนอนแบบมองตาคุณยายคุณยายก็คือมีความสุขมาก ก็คือเวลาให้เล่นก็คือเล่นเวลาพาไปข้างนอกก็คือจะจะเรียบร้อยหน่อย จะจะจะเห็นไว้หน้าพ่อกับแม่หน่อย
อ่า
คือคือจะเรียบร้อยจะน่ารักค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ